สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินสินจำน้ำแม่มอนน้ำนางหลานางคิงเด้อทอหามเด้อ
สบายดีพี่น้องอ้าวมีที่หักเป็นทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศอ้าว
มา แซ่บๆทอหามเพิ่นจะสิกินน้ำบ่หรือบ่
มากินข้าวในครอบครัวแม่มอนด้วยจ้า
อิ่มแล้วบ่รุ่นใดๆจังใด
อยากเอาดาว
บ่อิ่มดอกเป็นอาหารดีบ่ได้สิบ่กินโทบ่ดีดอก
<laughs> เสียใจด้วยเลยเนาะ
สบายดีนะจ้า
อดได้บ่อาหารดีบ่กินนี่
อืม
<laughs> มามาพี่น้อง เนี่ยเอาได้พักกิน
อืม
เห็ดนั่นนี่แหละ
อืม ดึงเงินเนี่ยคือหอดมาลง
อืม
เป็นพัน
ไม่ลงมาแต่ได้เราไปหน้าเราไปอยู่
เป็นพันพักเป็นแก่แท้
ถามนางสะร่างเพิ่นว่าแม่โตไปใส่บ่ แม่ห้ามออกหน้าบ่
อืมเอามากินยังผลพันแบบนี้นะ
อืม
เห็นผลพันหนนะเฮ็ดที่นี่ด้วยกันนะเพราะว่า
เพิ่น เพิ่นหมักพัน
อืมไม่ได้กระปุ่นมือว่า เพิ่นได้เห็ดนะกะ
แจ่วนั่นก็แซ่บแซ่บพี่น้องคมอำลำ
อืม อืม
ยกผ่านนอนแพ้ลุกลง ไปบ่เวิดบาท
อืม อืมเผากัด ทั้งหูอยู่พ้นละห่ำลงมา
พัวจะไปใส่กับเขาบ้าน
อืม
ท่านหน่อยก็ไปอยู่พี่น้องเขาไปบ้าน กินนี่นะหมูสับ
เอาซอสปั่นกินยัง
ให้เขาจะอัน
หืม
กินปลาบอก
กินปลาค่ะ
ไปพักกันเจ้า
กินปลาบ่ กินบ่หมอหำ มาเลยไหม
อืม
อาหารดีบอกกินบ่อาหารดี ซื้ออาหารดีมาสู่กินนี่
อืมมาแซ่บๆหน่อย
สินจำ
อ่ะเฮียไปเฮียอะไร
น้ำมาพี่
อืม ปวดหัวเลยก็มัน เมื่อยเตาดูด
เผาทานเมื่อคืนบ่
ไม่
สบายดีพี่น้อง
มันแห้งแน่หรอมันนำลงไทยค่ะ
ไป
มึงมึงจูดไผ่แล้ว
ไปงอกเบิดล่ะ
นำลงโจกแหละ
ฝนตกน้ำเขาเตาบ่
อืม
สะเตาออก
เมื่อนั้นมัน
ฝนตกน้ำเขาเตาแล้วก็จูดโบอย่างใหม่แล้ว
มันเบิดเลยว่าฮะ บ่อืมอืม
อืม ยัง
ตัวนี้ก็ใหม่บ่เบิด
ยังสามคน
ตัวนี้ก็น้ำเขาบ่
อืมน้ำไหล ซึม มันก็ดับบ่
ไม่ได้เข้าแล้ว
บ่
ไม่ได้แข็งเลย
อืม
ออกมือเท่าเนี่ย
รถมึงกว้างเหรอ
ได้บททำสอบที่สอบเลย แกเอาค้อนเนี่ยมาลงอีกแรง
เอามาพริก
ไข่เต้าตัวนี้นะ เออไม่บ่เบิดเนาะ
อืม
ไม่ยัง
ไม่มักต้อง
ไม่ต้องบะ
อืม
ตัวใหญ่เห็นไหม
ตักแล้วไม่ต้องอืม
ขักอยู่แล้วเฮ้ยทานออกมา
ไม่ต้อง
อันนี้ก็ไม่ต้องบะ
อืม
เอาอย่างไกลหน้าพ้นหาแม่
เอ๊ะ
ผักแล้ว
ดังมึงเฮืองอยู่ตัวทาน
อืม
ค่ะอยู่บ่ไม่ต้อง
จ้า
โอ้
ก็คือต้องเลยแม่ค่ะ ต้องปิ้งเลย
พยายามแห้วแล่นพอ
อืมเป็นไร
แห้วลั่น
อืม
แห้วลั่นแล้วพอแล่นผมเห็น รักลุดบ่
อ่ะ
แม่นว่ามันหลั่นมันเป็นคนเห็นเขาปลดเอาบ่
นี่จะแล้วก่อน
เออ
คนมันวุ่นหนึ่งคืนนะ เต็มหนึ่ง
พยานคนปลดเอาบ่จักบ่แต่
แห้วห้อง
อืม
แห้วหลั่น
อืม
อืม
เอาเอา
เขาอย่าว่านั่นนะ
เออ
คน
เขาใช้แห้วมองนะ
เต็มอยู่คนอึกถึกอยู่
คนไปพ่อแห้วถึงแล่นเขาก็ปลดเอาแล้ว
แล้ว
อืมเขาแล่น
รักมันลุดแล้วคนจะตกคนตกเหรอ
นี่แม่นทะเล รักรวม มันรุดไป
เนาะอย่างนี้
มันแก่ไปบ่
อืม
แก่รักไปบ่
อืม
ครับแล้ว
อืม
ลดค่าป่ะ
เขามันแก่รักถอดออกเลยแม่เลยนะ
อืม
รักมันรวมบนตก
อืม
แกก็บอกว่ามันสลุดจากคอมันแห้ว
มัน แห้วลั่นก้อนนั่นแล่นลง
เออ
เนี่ยเขาจะแห้งมันยังบ่เข้าเข้าไปนะฮะ
ต้นเขาเนาะ
อืม อืม
มันมันตกใช่แล้วมันนั่น
มันดี
มันลุมันรวมได้ดิน
อืม
แห้วดีก้อนนะว่า
มันดีก่อน
อืม
ได้กินแล้วแล้วเพราะว่า
อืม
เมื่อวานได้รับซีนมือในซีนจำพี่น้อง
อืม
งานจะลาบ
อืม
มีชิ้นสิ้นจ้ำ
อืม
ปิ้งซุปโพด
เอาเนี่ยนะนี่
โอ้ปิ้งจำลา
แม่หมักแบบนี้
เดี๋ยวน้ำหมักลูก
เขาเห็นเป็นเลือดแต่เขากินบ่ลง
อืม
กินสุกเลยดีฮัม มา
อืม
แมวหยาดไป
เปลี่ยนซุกแล้ว
มันบ่ปลอดภัยของงัวของควายนี่นั่นแม่เนาะ อืม
แล้วก็สิไปกรุงเทพบ่แม่
เอาก็สิไปอยู่แล้วอืม
มื้อเราก็เตรียมตัวแล้วบ่
มื้ออื่นบ่
อืม เธอหาทางให้คือกระเป๋า
เตรียมตัวไปมื้ออื่นสิไปเที่ยวแล้วพี่น้อง
อืม ถ่ายมาให้ลูกเบิ่งแหละแต่ละหมองแต่ละหมองเลย
อ่ะ อ่ะคบไปก่อนค่อยดู
อืม อืม
<laughs> สิไปแบบใดคบไปก่อน
เออ โอเคเสื้อไฟ
อืม อืม
อืม มื้ออื่นไม่มาจะไปเที่ยว ติดตามคลิปเด้อ มื้ออื่นขาหมก มื้อฮื้อออกเดินทาง
พักอย่างงามแท้อืม อืม อืม
อืม
อืม
ก็หาสิบพันมันงามนะกินได้แซ่บ้านนี่พักอันเนี้ย
อืม อืม
สลัดอันเนี้ย
มันไม่ลูกค่ะ
โอ้หน้าเพิ่นน่ะปลูกยากนะ
อืม มันต้องมีผ่า ผ่า ตะนางค่าย กั้น มาให้พักเปื่อยเวลาปลูก รวมผ่าผ่าดำไปเลย
เขาตะข่ายตั้ง
เออถ้าปลูกปลูกได้เออ
แล้วตะข่าย ตะข่ายมุ้ง
เออมันจะพักบ่เปื่อย
ไป
การกบก็บ่ได้กบพ่อโตแม่เอ้ย
เจียวกับเพชร
เออเผ็ดอะไร
กบก็พอได้แต่เห็นมันเอามันบ่ได้
พริกไอ้เผ็ดเผ็ดอะไร
อืมเพชรเลย ทางเสียงมันห้องไปขุดเอามันห้องถุงหน้าเอาออกมาคือบ้านแม่กระยิน
ก้นตามน้องก็ได้มันทองอบๆนะ
ให้ด้วย
กบแต่ได้เอาบ่บ่ได้มันรัก
อืม
กันขึ้นนะเห็นมันอยู่ทางมันรัก
อืม มีอยู่เป็นร้อย
อืมได้กบเหรอ
ฮะ
สัปดาห์แถวขนองเหรอ
เฮ็ด
ซ้ำเฮาไปไล่มันลงน้อง
เฮ็ดผ้าแยง เฮ็ดผ้ากุบเอานะตักเอานะ
ดางคุบ
เฮ็ดกระต้องคุบนะ
ดางคุบ
อืม
อืม
เฮ็ดดังคุบนะ
ถ้ามันออกไปแถวข้างทงหน้านะคุบได้อยู่ทำน้องเลยอยากยากเด้อเนี่ยมันไว
น้องกับไม่ยาวๆส่วนตักเลย
อืมเจ้ามันละมุดลงดำน้ำลึกแท้
บางทีมันก็อยู่บนเก่า
อืม
บางทีมันก็อยู่บนเก่า
ใช่แฮลูกเอา
อืมมันคือนะ
อืม
แฮหวานนะลูก
อืม เดี๋ยว
กบเอ้ยห้องชานวันไหวเอ้ยเหี้ย
มันเป็นร้อยไปเนี่ย ไม่มีค่ะ
ได้
โอ้ยเสียงหูก็แตก
เออ
อืม
บ่อยมันบ่เอา
มาลักค่ะ
แฮมันไม่บอกแฮหวานนั่นแฮค่ะ
นั่นก็
ไปสิลุง ห่วงอ่ะ
แฮหวานเอาหมอคำหวานเขาเป็นผุนยังคม
เอาไปลงที่จมเนี่ย งะนะ
คันว่าเนี่ยมันก็ลงแล้วว่ะ
อืม
แล้วจะเขายืนอยู่เทิงผมไม่ใช่เทิงเทียม
อืม
ห้าหูเนี่ยบ่เห็นหูมันน่ะ
ตะเว้นห้องออกออกออกฮะ
อืม
ค่ะค่ะ
เนี่ยมันส้นใบตองใบแดงไปจ้ะเนาะ
มันทนตามหญ้านะมันมองหน้าฮะมองไม่ฮะมันหัวมันอยู่นั่นแหละ
อ๋องบลายลีรอบ่ได้พอโตเงึดเลย
โกนมัน มันอยู่โกนนั่นแหละ มองไม่ฮะ
คนปราบุญเนี่ย กรรมการปราบุญ
ได้เลยเดี๋ยว
มันก็กบเขียดขึ้น
คนการนะ
โอ้ยไฟทุ่งก็เห็นมันน่ะ
โหกเบิด อืม
อืม
ไม่ได้หาอะไรได้เดี๋ยวพอกิน
เอาคนที่แจ้งกบนะมันโค้มกันเจ้าก็จะก้านตัวแรงกันกบ
อืม อืม
คนที่แจ้งตอนสามโมงมันโค้มกัน
อืม
เอาเท่านั้น มันก็ต้องตักเอาลูก
คนกับบลิ้นเนี่ยนะพ้นลิ้นใครมันจึงออกมาเนาะ
ตักเป็นขู่เป็นขู่
เออคุ้นกันไปนะ
อืม
ไปตอนฝนตกอ่ะ
อืม
มารักเนาะ
ตกมาตกกับเวนตกคืนกับมาตก
ผมไม่ได้เฮ้ยนี่มีแต่กบบักใหญ่ๆ
นะตะไลจมอยู่มันยังจะมาตกกลางคืน
เพื่อทำกระปั้นกระปั้นนะ มันมีกบน้อย
กลางคืนแล้วพ้นมาตกแล้วใหม่กบก็แห่แหละ
มักอวบกบคนอยากอวบกบ
อืม
อ่าก็ขึ้นแล้วแล้ว แล้วพอจะเห็นนั่น พอจะเบิ่ง
เอามา รับไปฮะ ฝนตกแห้งเลยฮะจะหน่อยได้ฮะ
กินแล้วก็อิ่ม
มีแต่ต้นใหญ่
พี่น้องเอ้ย แซ่บสำหรับเมนูนี้ ขอมกขอบใจน้ำแม่พลาย
สิไปเที่ยวแล้วก็เลยจัดอาหารดีๆสู่ลูกกินมานี่ สิไปเที่ยว ลูกสาวทั้งนั้นไหนสิพาไปเพิ่นชวนแม่ไปก็เลยไปนะเพิ่น ที่แม่ไปเที่ยวมาเฮาว่าสันเด้เฮาสิพาจะไปไปไป ชีวิตบั้นปลายแล้วพี่น้องเฮาไปได้ไป อืม จะไปบ่ได้ก็อยู่จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ
อืม ไปรถ
คนเฮาน่ะ
มองไหนมีความทุกข์ก็ไป
แม่มอนบ่ได้ยากลูกน้อยไปใส่แม่มอนก็ไปได้
เออ อืม
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเค
อืม อ่า
บายพี่น้อง
บาย